ถึงตอนนี้ พูดกันอยู่เรื่องเดียวครับตกลงอนาคตนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรซึ่งตอนนี้ หยุดพักการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยจะมีเส้นทางการเดินในชีวิตหลังจากนี้อย่างไร
เขาบอกฉากทัศน์ท่านนายกแพทองธารชินวัตรเนี่ยดูดีขึ้นนะฮะ สดใสนิดหน่อยฮะ สดใสนะสดใสนิด บอกว่าคดีของพ่อลูกเนี่ยน่าสนใจนะเอา21ก่อนแล้วกัน21เนี่ยท่านนายกจะเดินทางไปให้ปากคำด้วยตัวเองตอนนี้ก็บอกว่าเตรียมตัวหนักมาก
นายกไปแน่นะ
นายกไป
ไปตอนนี้สำคัญที่สุดคือข้อมูลจากปากของนายกรัฐมนตรีที่จะไปให้การในฐานะผู้ถูกร้องต่อศาล ตัวจุดยืนเรื่องเดียวครับ
<laughs>
เจตนารมณ์ในฐานะของคนที่พูดตอนนั้นคืออะไร
เจตนาร
นี่เจตนารมณ์
มณ์และมองว่าจากการพูดนั้นไทยได้เสียด้านความกระทบต่อความมั่นคงหรือยัง
และคนที่จะเป็นเบิกปากอีกคนหนึ่งคือเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ
อธิปไตยหรือยัง นั่นแหละ
ฉัตรชัยบางชวดนั่นแหละคำพูดของฉัตรชัยบางชวดว่าเจรจากันเป็นแบบนี้ข้อมูลเป็นแบบนี้เนี่ย
ครับ
มันจะมีน้ำหนักพอไหม
วันพอ21แล้วเนี่ยไต่สวนพยานปากสำคัญ2ปากท่านนายกแพทองธารกับคุณฉัตรชัยบางชวดเลขาสมชเนี่ย
นี่ คุณอยากไปฟังไหม
เดี๋ยว ดูเนชั่นได้ครับไม่ต้องไปครับ
ดูเนชั่นได้นะ
เนชั่นรายงานสดครับเสร็จแล้วก็22
ครับ
สิงหา
คดีอีกคดีหนึ่ง เดินเข้าไปคู่ขนานกัน คดีว่าด้วยเรื่องของ มาตรา 112 กรณีคุณทักษิณชินวัตร
ครับ
ไปให้สัมภาษณ์นักข่าวนู้นที่เกาหลีใต้
ปี55นะจะจำไม่ผิดอีกนะ
ใช่ และมีคนหยิบคำพูดเหล่านั้นมาร้องโดยคนที่ร้อง ไม่ใช่ใครครับตอนนั้นเป็นอดีตผบ.ทบ.ครับ
อดีตผบ.ทบ.ฮะ บอกต้องยื่นตอนนั้นนะ
ยืน
โอ้นี่นานเลยนะปีโอ้นี่ปี55 เลยเหรอ
นานเลยครับ ตอนนี้ในคดี
เป็นไงบ้าง
112 ถ้าไม่ พบการกระทำผิดว่าเข้าข่าย112จะพ้นบ่วงครับ แต่ว่าถ้าพบการกระทำผิด ก็ยื่นประกันตัวไปสู้คดีต่อศาลใน ตามลำดับได้
ถ้าดูจาก แนวโน้มการคาดแนวโน้มและก็บรรยากาศเนี่ยไม่น่าห่วง
ผมกรณีนี้นะ
น่าห่วงไหม
ผมว่าหลุด
<laughs> ไม่น่าห่วง
แต่กรณีที่
พอ นายกไป21แล้วเนี่ยก็ต้องรอลุ้น 29 ฮะ
นี่รอลุ้น 29
29เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญนัดอ่านคำวินิจฉัยกำหนดวันมาชัดเจนปกติแล้วเนี่ยให้แบบไต่สวนก่อนใช่ไหมศาลรัฐธรรมนูญถึงจะบอกว่าจะตัดสินเมื่อไหร่แต่นี่คือบอกเลยบอกวันครบ
นี่ พี่วี21 สิงหาคม ไต่สวน
ครับ
21 ประชุมสรุปสำนวนกันทั้งหมดในศาล
<laughs>
ก่อนวันที่ 29 ศาลรัฐธรรมนูญจะอ่านคำวินิจฉัย
อ่านนะ
นี่ แล้วคำวินิจฉัยมันจะออกมาเป็นแบบไหน
ครับ
ถ้าไม่เข้าข่าย มีความผิดร้ายแรงทางจริยธรรมที่สวเขาร้องไปนั่นแหละ
ทางนายกนั่งต่อ
นายกก็ทำงานต่อไปรับงานใหญ่ประเทศต่อไป ทนแรงเสียดทานต่อไป
แต่ถ้าศาลวินิจฉัยว่าเข้าข่ายความผิด จริยธรรมร้ายแรงเนี่ยความผิดจริยธรรมร้ายแรงเนี่ยโอ้พ้นจากนายกต้องโหวตหานายกคนใหม่
นี่พี่วี พ้นไม่พอนะไอ้คำร้องอ่ะคำร้องของ
ครับ
สวนะร้องไปว่าผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงร้องให้ศาลเนี่ยตัดสิทธิ์ทางการเมืองด้วยนะ
ถูกต้องครับและ
อันนี้คดีหนึ่งคดีต่อมา
หลังจากนั้นก็ 9 กันยา
9 กันยาครับ
โอ้เนี่ยก็น่าวิตกเหมือนกันฮะเรื่องของคุณทักษิณว่ามีการบังคับโทษ1 ปีไหม ตามที่มีอุทธรณ์ขึ้นมานะมี
ใช่
อภัยโทษขึ้นมาให้เหลือ1 ปี มีการบังคับโทษไหม
ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ครับ ครับ
นัดให้1คุณทักษิณชินวัตร
ครับ
2ผบ.เรือนจำมาฟังคำ สั่งของศาล
คือศาลจะไม่ได้ วินิจฉัยว่าป่วยจริงไม่ป่วยจริงเพราะนั้นเป็นหน้าที่ของแพทย์แต่สิ่งที่ศาลวินิจฉัยหรือว่าศาลตัดสินน่ะว่ามีการบังคับโทษหรือไม่
ใช่ ถูก
ตรงนั้นมากกว่านี่
นะเพราะฉะนั้นชะตากรรมทั้งแพทองธาร ทั้งตัวคุณทักษิณชินวัตรล้วนแล้วแต่เกี่ยวพันกับบริบททางการเมืองของประเทศไทย
ครับ
อ้าวมาดูเรื่องใหญ่ที่สุด ชะตากรรมของแพทองธาร
วันที่21ที่จะให้ปากคำในฐานะพยานเนี่ย เขาพยายามบอกว่านะว่า
นี่จุดยืนนะ
คำชี้แจงเนี่ย
จุดยืนคำชี้แจงของนายกรัฐมนตรีแพทองธาร
สิ่งที่ทำไปไม่ได้ก่อให้เกิดความเสื่อมเสีย อันนี้อาจตีเรื่องเจตนา
เจตนารมณ์
ต่อเกียรติภูมิของตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ต่อเกียรติภูมิของตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพราะเรื่องจริยธรรมก็ไม่น่ามีปัญหา อันที่สองไม่ได้บั่นทอนความเชื่อมั่นของประชาชนในความสุจริต
เพราะมันไม่ได้พูดกับเรื่องของสุจริตเป็นตัวตั้งหรือไม่ มันพูดกันเพียงแค่ว่าด้วยเรื่องของปัญหาไทยกับกัมพูชาปิดด่านไม่ปิดด่านต้องการอะไรบอกมา
ไม่ได้บั่นทอนความเหมาะสมในการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
3 จุดแหละครับ
ครับ
3.3 เรื่องจะเป็นจุดยืนสำคัญในการวินิจฉัย
คดีของนายกเนี่ยต้องมาดูแบบนี้เพราะยังไงแล้วแต่เนี่ยชะตากรรมเนี่ยคำวินิจฉัยอยู่ใน9ท่านนี้แหละฮะแล้วก็9ท่านนี้เราไปดูย้อนหลังตั้งแต่รับคำร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ขยายเวลาเรื่องยื่นเอกสารเนี่ยโต้แย้งเนี่ย
ครับ
ใครโหวตยังไงบ้าง
มาดู รับคำร้อง
90 ทุกคนเลยฮะ
90 หมดเลยไฟเขียวโล่เลย คราวนี้
หยุดปฏิบัติหน้าที่เหรอ
ในคำร้องว่าให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ย มี7ท่าน
7-2
ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
นี่เลยนี่เขียวๆนี่คือให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เลย
เขียว
มี2ท่านที่บอกไม่ควรหยุด
คือนครินทร์เมฆไตรรัตน์ประธานศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
และอุดมสิทธิวิรัตธรรมอันนี้ตัวแทนจากศาลครับ
แต่ถ้าจำได้นะฮะ2เสียงข้างน้อยที่บอกไม่หยุดปฏิบัติหน้าที่แต่ในนั้นก็บอกว่าให้หยุดปฏิบัติหน้าที่บางเรื่องนะเช่นเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงเรื่องอะไรเนี่ยนะ เหมือนกึ่งกึ่งหยุดบางส่วนนะไม่ใช่ คือจริงๆคือเสียงข้างน้อยเองยังบอกหยุดทำหน้าที่
หยุดบางส่วน
ด้านความมั่นคงด้านการต่างประเทศนะ
เหมือนกรณีของคุณทวีสอดส่องนั่นแหละ
สอดส่อง เหมือนกันเลย
หยุดเฉพาะในส่วนของ DSI
ดีอะไร ของนายกสองท่านนี้ก็เหมือนกันนะเพราะฉะนั้น72ในไส้ในแล้วเนี่ยก็คล้ายๆ90เหมือนกันนะ
ครับ ต่อมา
เอามาขยายเวลา
ผู้ถูกร้อง ขอไปที่ศาลขอขยายระยะเวลาในการพิจารณาไต่สวนและตัดสิน ปรากฏว่าศาลรัฐธรรมนูญมีไฟเขียว
โอ้โหนี่
1ท่านให้ขยายเวลานครินทร์เมฆไตรรัตน์
5-4 5-4 5-4
ปัญญาอุชาชน นพดลเทพพิทักษ์อุดมรัตน์อมฤต
แดงแดงไม่ให้ ครับ
และสุเมธรอยกุลเจริญส่วนที่ไม่ให้พี่วี54เนี่ย
ฮะ
อุดม วิรุณ จิรนิติ
ครับแล้วบรรจง
บรรจงศักดิ์
ก็ 54ก็ขยายเวลาตั้งแต่วันที่4สิงหาที่ผ่านมาแล้ว
ดู 54
อันนี้ให้เห็นถึงท่าทีหรือว่าคำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญแต่ละท่าน คำถามคือรอดไม่รอดเนี่ยตรงนี้ว่าสูสีนะ
ตอนนี้สูสี
ครับ
พูดกันเหมือนเดิม ระหว่าง54กับ63เนี่ยมันจะออกตรงไหน ตอนนี้ นี่ ตอนนี้5ฝั่ง5บอกว่าไม่น่าจะรอดแล้ว
ไม่น่าจะไปต่อเหรอ
ขณะที่อีก4แน่นไม่น่าจะหลุดครับ
อ้าวถ้าแพทองธารรอดเนี่ยแล้วล่วงเนี่ยเป็นยังไงบ้างถ้ากรณีของรอดเนี่ย
รอด
ถ้ารอดต้องจำไว้เลยฮะรัฐบาลนี้นะเราอย่าพูดถึงว่านายกคนไหนนะพูดถึงรัฐบาลที่เพื่อไทยเป็นแกนนำเนี่ย มีโอกาสครบเทอมสูงมาก
สูงมากครับ
มีโอกาสครบเทอมเขาจะเปลี่ยนจากถึงแม้จะรอดไปปรับเปลี่ยนปั๊บลาออกให้คุณอาจารย์ชัยเกษมเป็นแต่ยังไงแต่โอกาสที่จะอยู่ครบเทอมมีอยู่
ทำไม เพราะอะไรครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยรัฐบาลและพรรคเพื่อไทยตกอยู่ในสถานะการตั้งรับครับ
ครับ
ต้องเร่งฟื้นคะแนนนิยมจากประชาชนและต้องเร่งผลงาน ในการทำงานให้เห็นในเชิงประจักษ์ครับ
ตอนนี้ก็เตรียมแบบนี้ไปโอถ้านายกแพทองธารรอดจากศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย
ครับ
จะแถลงในการฟื้นคะแนนนิยมเนี่ยประมาณ6เรื่องใหญ่ เตรียมไว้แล้วอยู่ในลิ้นชักแล้ว ที่จะฟื้น
ฟื้น
คะแนนนิยมพรรคเพื่อไทยเนี่ยแต่จะฟื้นได้ไม่ได้อีกเรื่องนึงนะแต่ว่าเขาเตรียมแผนไว้แล้ว
อีกเรื่องหนึ่งนะ ต่อมาฟื้นคะแนนนิยมไม่พอ
ครับ
ต้องจัดเตรียมองคาพยพทั้งหมด เพื่อรองรับเป็นกระดานหกในการเลือกตั้งคราวต่อไปปี 70
จริงๆตอนนี้นะ คดี29ไม่รู้เป็นยังไงแต่ว่ามหาดไทยเนี่ยก็พร้อมแล้วก็จัดทัพกันแล้ววันนี้เลยวันนี้ครม.เป็นไง
วันนี้นะเอางี้นะ หนึ่งโยกย้ายรอบนี้สลับเก้าอี้บางคน นะครับดึง ผู้ตรวจขึ้นไปเป็นพ่อเมืองเชียงใหม่ ย้ายอธิบดีพัฒนาชุมชนมาเป็นผู้ว่าสมุทรปราการเนี่ยพื้นที่แดงเนี่ยพื้นที่ส้ม
โอ้ เมื่อก่อนแดงตอนหลังส้มยึด
แล้วตอนนี้เป็นไง
ส้มยึด
เขามีหน้าที่ไปจัดการเรื่องนี้
<laughs>
ต่อมานะผมบอกให้ ย้ายผู้ว่าในพื้นที่น้ำเงิน
หมดไหม
นู้นเข้าไปหมดเลยไปอยู่ที่ไหนนั่งตบยุงเป็นผู้ตรวจ
รู้ สังเกตด้วยดีนะวันนี้ที่ออกมาเนี่ยก็คือว่าผู้ว่าสายน้ำเงินเนี่ยตบยุงเยอะ
ยกแผง ตบยุง
เพราะฉะนั้นยังไงแล้วแต่การเลือกตั้งต้องเตรียมพร้อมรอดเพื่อที่เลือกตั้งทุกเวลา
ถูก
เพราะตอนนั้นมันอำนาจจะเต็มถ้าไม่รอดล่ะพี่โอถ้าไม่รอดร่วงเนี่ยเลือกนายกคนใหม่เนี่ย
ถ้าไม่รอด ก็โหวตกันไหมเสนอเข้าสภาเนี่ยที่เขาบอกว่าเอ้ยลุงไม่รู้ลุงชัยเกษมหรือว่าลุงตู่อะ
หรือว่าลุงตู่ คือผมว่าถ้านายกไม่รอดก็ได้ลุ้นมีลุ้นสองคน ชัยเกษมนิติสิริและก็ลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแค่นี้เองฮะ
นี่คุณไม่คิด
ไม่
อนุทินชาญวีรกูลเหรอ
มีมีสองท่านนี้แหละครับ
โหคุณก็ตัดกำลังเขาเลยนะ
มีสองท่านนี้แหละ มีสองท่านนี้แหละ
อ้าวถ้าโหวตก็จะเป็นชัย
เร่งตั้งกรมใหม่
เพื่อไทยก็จะเสนอชัยเกษมฝ่ายค้านก็จะเสนออนุทินแข่งกันไม่มีทางครับที่เพื่อไทยจะไปยกให้กับอนุทิน
ไม่มีทางแล้ว
ไม่มีทางครับ
ครับ
และถ้าชัยเกษมไม่ได้ก็ปิด มาโหวตกันใหม่คราวนี้แหละครับลุงจะมา
ถึง <laughs>
<laughs> อ้าวทีนี้ ถามว่าแล้วทิศทางต่อไปมันจะไปยังไงต่อ ตอนนี้แพทองธารน่ะตกอยู่ในภาวะ พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกแม้ว่าฝนฟ้าจะเริ่มเป็นใจ กลุ่มที่ไม่ต้องการให้กลุ่มที่ต้องการให้แพทองธารรอด ทักษิณเพื่อไทย
แน่นอน
พรรคร่วมรัฐบาล
ครับ
ยกเว้นรสทบางคนนะรวมไทยสร้างชาติบางคน
แฟนคลับของเสื้อแดงก็อยากให้รอดครับครับ
แฟนคลับเสื้อแดงไอ้นี่อยากให้รอด
กลุ่มไม่อยากรอดแน่นอนครับภูมิใจไทยพลังประชารัฐสวและก็ฝั่งอนุรักษ์นิยม โอ้นี่
นี่
ลุงป้อมมีลุ้นไหมอ๋อเสียงไม่พอเหรอ
เสียงไม่พอ ลุงป้อมเพราะว่า อกแตกไปแล้ว ถูกดึงไปชุดหนึ่ง
เหลือ 20 คนเสียงไม่พอ
นี่ลำพังแค่โหวตงบประมาณเนี่ยสองคนของลุงป้อมมันไปอยู่ฝั่งโน้นนะ
แล้วก็กลุ่มกลางๆเนี่ยต้องบอกว่าพรรคประชาชนเนี่ยเขาไม่เห็นด้วยกับบทบาทของศาลรัฐธรรมนูญในการวินิจฉัยว่าด้วยของนายกรัฐมนตรี ยุบพรรคกับเรื่องของอันเนี้ยตัดสิทธิทางการเมืองเกี่ยวนายกรัฐมนตรีเนี่ย
แต่พรรคประชาชนจะไม่ต้องการให้หลุดอ่ะ
อะไรนะ
พรรคประชาชนไม่ต้องการให้นายกหลุด
เขาไม่ได้สนใจตรงนั้นสนใจว่าถ้าบทบาทของรัฐธรรมนูญถูกต้องไหมนี่
ต่อมาคือประชาชนกลุ่มหนึ่งตอนนี้ประชาชนแบ่งเป็นสองฝากฝากหนึ่ง
ครับ
บอกว่าหมดเวลาแพทองธารแล้วอีกฝากหนึ่งบอกว่าการที่ศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินวินิจฉัยคนที่มาจากการเลือกตั้งฉันทามติของประชาชนทั้งทางตรงและทางอ้อมเนี่ย
ครับ
ตกลงมันเหมาะสมหรือไม่
เขาบอกถ้านายกไม่รอดแล้วก็อาจารย์ชัยเกษมขึ้นมาเป็นนายกคนต่อไปเนี่ย
นี่
อันนั้นคือการเลือกบุคคลเพื่อเตรียมยุบสภาอย่างเดียวแล้ว